รถอเนกประสงค์ที่มาพร้อมเทคโนโลยีการขับขี่ขั้นสูงและตอบโจทย์ทุกการใช้งานจะเป็นรุ่นไหนไปไม่ได้ค่ะนอกจากรุ่นนี้เลย สวัสดีค่ะจิ๊บนะคะที่ปรึกษาการขายรถยนต์ ฟอร์ด ค่ะตอนนี้ทุกคนอยู่กับ channel ของจิ๊บเองค่ะ Promotion FORD by JiBJiB นะคะ channel ที่มีแต่การรีวิวรถยนต์ ฟอร์ด หลากหลายสไตล์หลากหลายรุ่นมาให้ดูกัน แล้ววันนี้จิ๊บก็มีรถอเนกประสงค์ค่ะเป็นรถครอบครัวที่ใครหลายๆคนกำลังดูกันอยู่นะคะเอาไว้ใช้ในช่วงปีใหม่ลองมาดูที่รุ่นนี้ค่ะเพราะว่าน่าสนใจมากเขามีเทคโนโลยีการขับขี่ขั้นสูงเข้ามาครบคันเลยแล้วก็ยังมีชุดแต่งหล่อๆให้ด้วยนะคะสำหรับชุดสเกิร์ตวิกเตอร์นั่นเองแต่เดี๋ยวจิ๊บจะพาทุกคนไปรู้จักกับเขากันก่อนเป็นน้ำจิ้มนะคะสำหรับรุ่นนี้เนี่ยจะเป็น Next-Gen Everest ค่ะรุ่น Titanium Plus ขับเคลื่อนสองล้อมาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติสิบ สปีดค่ะแรงม้าสูงสุดของเขาอยู่ที่สองร้อยสิบแรงม้าและแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ห้าร้อยนิวตันเมตรค่ะอย่างที่บอกนะคะมาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติสิบ สปีดนั่นเองแล้วก็ยังมีระบบเทคโนโลยีการขับขี่ขั้นสูงเยอะแยะมากมายเลยนะคะพร้อมกับระบบความปลอดภัยด้วยไม่ว่าจะเป็นระบบป้องกันล้อล็อก เอ บี เอส ระบบกระจายแรงเบรก อี บี ดี ค่ะระบบรักษาเสถียรภาพการทรงตัวระบบที่ช่วยออกตัวบนทางลาดชันระบบป้องกันรถพลิกคว่ำนะคะอันนี้มีถุงลมนิรภัยถึงเจ็ดจุด แล้วก็ยังมีเซ็นเซอร์ด้านหน้าเซ็นเซอร์ด้านหลังกล้องรอบคัน มีระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัตินะคะพร้อมระบบ Stop and Go รักษารถให้อยู่ในเลนเตือนรถเมื่อรถออกนอกเลนอันนี้คือเป็นน้ำจิ้มนะจริงๆแล้วมีเยอะแยะมากมายเลยเดี๋ยวจิ๊บจะไปพูดพร้อมๆกับพาดูรถรอบๆแล้วกันนะคะเดี๋ยวมาดูกันที่ด้านหน้าของตัวรถกันก่อนเลยสำหรับคันนี้นะคะไฟหน้าให้ดูไฟหน้าก่อนละกันไฟหน้าสำหรับคันนี้นะเป็นไฟหน้าแบบ แอล อี ดี ค่ะ แล้วก็จะมีไฟ daytime ไฟวิ่งกลางวันด้วยเป็นรูปตัว C นะคะด้านนอกแบบนี้นะคะเป็นแสงสีขาวนะแล้วก็กระจะอ่ะอ่ะดูด้านล่างเลยก็ได้ <laughs> ด้านล่างนะคะก็คือจะเป็นไฟตัดหมอกค่ะ เป็นไฟตัดหมอก แอล อี ดี เช่นเดียวกันนะคะสำหรับคันนี้แล้วก็กรอบด้านนอกนะคะจะตกแต่งด้วยโครเมียมเพราะว่า Titanium Plus จะเป็นชุดแต่งโครเมียมที่ให้ความหรูหราออกมาจากโรงงานนะคะนี่ด้านล่างแล้วก็ให้ดูเลยละกันเพราะว่าคันนี้เนี่ยใส่ชุดสเกิร์ตของ Victor ด้วยนะคะชุดสเกิร์ต Victor อันนี้คือใส่เพิ่มเขาก็จะคือทำให้ด้านหน้ามิติของด้านหน้าตัวรถเนี่ยยื่นออกมาอีกเนี่ยจะเป็นสัญลักษณ์วิกเตอร์แบบนี้เลยแล้วก็คันนี้เนี่ยจะมีห่วงลากจูงนะคะที่กับชัสซีออกมาจากโรงงานสามารถ ลากจูงได้จริงๆนะช่องนี้ก็เป็นช่องระบายนะคะ ความร้อน ของเครื่องยนต์ด้วยนะแล้วก็ด้านบนค่ะกระจังหน้าเปลี่ยนจากโลโก้ที่เป็นโลโก้ฟอร์ดใหญ่ๆตรงกลางเอาออกเลยค่ะก็ใส่เป็น กระจังหน้าทรง Raptor นะคะ วี หก พร้อมกับอักษร เอฟ โอ อาร์ ดี แบบนี้เลยเป็นสีดำผิวสัมผัสด้านนะคะ อ่ะทีนี้เดี๋ยวมาดูกันที่ด้านข้างอย่างบอกนะด้านหน้าเนี่ยเขาจะมีเซ็นเซอร์มาให้ด้วยนะคะก็คือจะเป็นเซ็นเซอร์ที่เตือนการชนด้านหน้าแล้วก็มีช่วยในเรื่องของระบบ ช่วยเบรกอัตโนมัติพร้อมระบบตรวจจับคนเดินถนนด้วยนะคะระบบพวกนี้มีมาหมดเลย ด้านข้างอันนี้จะเป็นคิ้วล้อ คิ้วล้ออันนี้ก็คือมาจากโรงงานนะคะ คิ้วล้ออันนี้นะไม่ใช่เป็นชุดของวิกเตอร์นะคะ แล้วก็ล้อแม็กค่ะทำการเปลี่ยนให้ คันนี้ก็เปลี่ยนให้นะคะ เป็นล้อขอบ ยี่สิบ เลยของ Oasis ค่ะ เป็นสีดำหมดเลยมาพร้อมกับยาง Cosmic นะคะ Raptor อาร์ ที เป็นยางที่วิ่งได้ทุกสภาพพื้นถนนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางขรุขระหรือว่าเป็นทางเรียบก็คือวิ่งได้หมดเลยอันนี้นะ Cosmic ก็คือดอกยางเขาจะสวยมากนะคะ ซีรีส์ของเขาก็คือ สอง เจ็ด ห้า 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 อาร์ ยี่สิบ ค่ะ อันนี้ก็คือยังเป็นเดิมๆ ไม่ได้ทำการยกรถนะคะ ช่วงล่างของเขาเนี่ยก็คือจะเป็นดิสเบรกทั้งหมด สี่ ล้อเลย โลโก้ด้านข้างอันนี้เป็นเครื่องยนต์ Bi-Turbo นี่เห็นไหม Bi-Turbo กรอบด้านนอกนะคะ จะเป็นโครเมียม ช่องนี้ระบายความร้อนได้จริงๆ กระจกด้านข้างจะเป็นสีโครเมียมนะคะ พร้อมกับไฟเลี้ยว แล้วก็ยังมีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาด้วย ด้านใต้ของกระจกเนี่ยจะมีไฟส่องด้านข้างของตัวรถนะคะอ่ะทีนี้เดี๋ยวให้ตากล้องพาซูมที่กระจกข้าง กระจกข้างเนี่ยเขามีการปรับมาแล้วนะคะทำให้กระจกเนี่ยดูใหญ่ขึ้น ขอบของกระจกเล็กเล็กลง แล้วก็ยังมีระบบนี่ถ้าเห็นนะคะ ตัวนี้จะเป็นระบบ Blind Spot ค่ะ ก็คือเป็นระบบที่ตรวจจับจุดบอด ของตัวรถเวลาที่เราขับไปแล้วก็จะมีจุดหนึ่งเนี่ยที่เรามองไม่เห็นนะอ่ะตัวนี้ก็จะเป็นสัญลักษณ์ไฟขึ้นนะคะ มือเปิดประตูจะเป็นสีโครเมียมค่ะ คันนี้ก็เป็นสีโครเมียม แล้วก็ที่เห็นตรงนี้เนี่ย เพราะว่าคันนี้เป็นกุญแจอัจฉริยะนะคะ ก็สามารถที่จะเปิดประตูรถได้เลยเพียงแค่เราทาบมือเข้าไปที่ด้านในอย่างเงี้ย ระบบจะปลดล็อกนะคะ ถ้าเรามีกุญแจอยู่ที่ตัว แล้วเวลาเราลงมาเราต้องการล็อกเนี่ยก็ สัมผัสแค่ตรงเนี้ย ตัวรถก็จะล็อกทันทีนะคะอ่ะเดี๋ยวให้ดูด้านใน ด้านในของตัวรถสำหรับ Titanium Plus นะคะ นี่ข้างๆก็จะเป็นหนังแบบนี้เลยนะคะ สีดำหมดเลย ตะเข็บก็เป็นสีดำ เป็น soft touch นะคะ ด้านข้างนี้ตกแต่งโครเมียมนิดนึงนะ แล้วก็กระจกเป็น ไฟฟ้าทั้งหมดเลย แล้วก็ปรับไฟฟ้าแล้วก็พับเก็บด้วยไฟฟ้าด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นระบบไฟหน้าของตัวรถ สามารถตั้งเป็นออโต้ได้นะคะ ไฟหน้าแล้วก็ที่ปัดน้ำฝนเราตั้งเป็นออโต้ได้ แล้วก็ dimming หน้าจอได้ด้วยนะคะ คือถ้าเราวิ่งกลางวันแสงสว่างเขามากเกินไป เราก็สามารถ dimming ได้ แล้วก็ปรับองศาของไฟได้ด้วยเช่นเดียวกัน กรอบอันนี้คือสวยมากเลยนะ ก็มีทั้งตกแต่งทั้งโครเมียม แล้วก็เป็นสีดำแบบ piano black นะคะ มีอ่าที่วางแก้วให้สำหรับ Everest ระบบสตาร์ทเป็นแบบ push start แล้วค่ะ แล้วก็หน้าจอเป็นหน้าจอดิจิตอลขนาด สิบสองจุดสี่ นิ้วเต็มๆเลยแบบนี้เลยนะคะ มาตรวัดทุกอย่างเป็นดิจิตอลทั้งหมดเลย เห็นไหมว่าสวยงามมาก สปอร์ตมากเลย แบบแนวยุโรปมาเลยนะคะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าค่ะ หุ้มหนังด้วยสัมผัสนุ่ม สามารถปรับได้สี่ทิศทางเข้าหาตัวออกหาตัวแล้วก็ขึ้นลงนะคะ มีระบบอย่างที่จะบอกก็คือควบคุมความเร็วอัตโนมัติให้ พร้อมระบบ Stop and Go ก็คือหยุดนิ่งและไปต่อได้ แล้วก็รักษารถให้อยู่ในเลนด้วยนะคะ มีระบบเตือนด้วยเวลาที่เราออกนอกเลนพวกนี้มีมาให้หมดเลย ระบบพวกนี้เราใช้งานหรือไม่ใช้งานเราสามารถตั้งได้หมดเลยนะคะ ถ้าลูกค้าไม่ชอบอ่ะแบบนี้นะคะ เบาะเป็นเบาะ หนังค่ะ มาจากโรงงานเลย แล้วก็เป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้าด้วยนะคะ ปรับได้ถึง หน้าหลังขึ้นบน พนักพิงแปดทิศทางค่ะ แล้วก็มีที่หนุนหลังให้ด้วยนะคะ เกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติค่ะ สิบ speed นะคะ ที่หัวเกียร์สามารถปรับ change เกียร์เป็นแบบว่า manual ได้แบบสปอร์ตได้นะคะ เบรกเป็นเบรกมือไฟฟ้าค่ะ มาพร้อมกับ electronic brake ก็คือหม้อลมเบรก ไฟฟ้านั่นเองค่ะ แล้วก็มีโหมดการขับขี่ให้ลูกค้าเลือกด้วยนะคะ โหมดการขับขี่ ถ้าพวกเซ็นเซอร์ที่เสียงดังเราไม่ชอบเราอยากปิดเสียงเซ็นเซอร์ได้ไหมได้เหมือนกันนะคะ ก็มีปุ่มให้ปิดเสียงเซ็นเซอร์ มีที่วางแก้วให้ แล้วก็มี wireless charge ให้นะคะสำหรับ มือถือที่รองรับ wireless charge วางชาร์จได้เลยค่ะ ถ้าไม่มีก็ใช้สายชาร์จได้ทั้ง Type A Type C นะคะ แอร์เป็นแอร์อิสระแยกซ้ายขวา แล้วก็เป็นอัตโนมัติด้วย หน้าจอตรงกลางนะคะ เป็นขนาด สิบสอง นิ้วค่ะ ก็สามารถ touch screen ได้เป็นหน้าจอ multi touch นะคะ touch screen ได้หมดเลย มี Ambient Light ด้วยนะคะ ให้ลูกค้าเลือกสีภายในห้องโดยสารเพื่อเพิ่มความสุนทรีให้ลูกค้านั่นเอง สามารถเชื่อมต่อ Android Auto Apple CarPlay ได้นะคะแล้วก็มีระบบ ฟอร์ด Pass ด้วยนะ ที่เราสามารถเชื่อมรถเราผ่านแอปพลิเคชันทางมือถือตรวจสถานะรถของเราอยู่ที่ไหนตำแหน่งบอกได้หมดเลย แล้วก็ การเตือนฟังก์ชันต่างๆของตัวรถนะคะ ปัญหาที่เกิดกับตัวรถก็ก็จะโชว์ขึ้นมาด้วยนะ คันนี้ก็มีระบบตรวจจับลมยางด้วยนะคะ ไฟอ่าไม่ใช่ไฟ กระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัติค่ะ แผงตรงนี้ก็สวยมากเลยนะ แผงไฟตรงกลางนะคะ สำหรับรุ่น Titanium Plus นะคะ เขาจะเป็น หลังคา Panoramic Moonroof ค่ะ เดี๋ยวให้ตากล้องพามาตอนที่สองละกัน จะเห็นชัดเจนมากเลยนะคะ ก็เป็นกระจกแก้วยาวถึงผู้โดยสารตอนที่สองเลยนะคะ แต่ว่าจะถามว่าเปิดได้ไหมเปิดได้ค่ะ แต่ว่าจะเป็นครึ่งด้านหน้า กระจกเป็นกระจก อ่านิรภัยนะคะ ก็คือ สามารถเปิดได้ แล้วก็ม่านเนี่ยก็เป็นไฟฟ้าด้วยเช่นเดียวกัน นะ แล้วก็มีแอร์ด้านหลังให้นะคะ พร้อมกับที่ชาร์จไฟ สองร้อยสามสิบ โวลต์ให้ลูกค้า ก็คือสามารถเสียบได้เลย จิ๊บเป็นคนหนึ่งที่ใช้งานรถ Everest จริงๆ แล้วก็อันนี้คือจิ๊บชอบมาก เพราะว่าสามารถเสียบชาร์จ เป็นแบบเป็นปลั๊กไฟได้ เพราะว่าจิ๊บใช้มือถือตลอดชอบ คือต้องชาร์จมือถือตลอดมือถือแบบหมดเร็วมาก เราก็ต้องชาร์จนะคะ ภายในนี้น่ะมีถุงลมนิรภัยถึง เจ็ด จุดเลยนะคะ อ่ะทีนี้มาถึงด้านหลัง ไฟท้ายเป็น signature ค่ะของรุ่น Titanium Plus เลย สวยมากเนี่ยมีคำว่า Everest แบบนี้ด้วยนะคะ ไฟท้ายเหมือนใครให้ถ่าย ดูออกไหม เหมือนพี่ใหญ่ Mustang ของเรานั่นเองค่ะ เป็น signature เลยนะ แล้วก็กล้องถอยหลังมีมาให้นะคะ คันนี้มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา Bird Eye View เลย อันนี้มีกิมมิคเล็กๆตรงนี้ตากล้องเห็นไหม เป็นรูปภูเขาเอเวอเรสต์ฝั่งนู้นก็จะเป็นรูปเมือง นิดหน่อยก็เอา <laughs> อันนี้เป็นรูปเมืองนะคะ สปอยเลอร์ด้านบนออกแบบมาใหม่จากโรงงานเลยนะคะ สวยงามมากๆ แล้วก็ด้านข้างตรงนี้นะ ทุกการออกแบบเนี่ยมีความหมายหมดเลยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็น kicker ค่ะ ก็จะเป็นเรื่องของหลักกลศาสตร์นะคะ ช่วยให้ลม ทำให้ลู่ลมเนาะ ช่วยพัดทำให้รถเนี่ยเคลื่อนตัวได้ดี ออกตัวได้ดีนะคะ ใส่ชุดแต่งวิกเตอร์แบบนี้ เขามีไฟตัดหมอกด้านหลังมาให้ด้วยเป็นแบบ แอล อี ดี นะคะ ชุดวิกเตอร์ด้านหลังก็คือเป็นสเกิร์ตที่ใส่เพิ่มเข้าไป เวลาที่เราใส่เกียร์ถอยหลังค่ะ เขาก็จะมีกล้องโชว์ขึ้นมาที่ด้านหน้าเลย แล้วก็ยังมีระบบอย่างอื่นด้วยนะคะ เวลาที่เราถอยออกจากช่องจอดมีระบบช่วยนะ คันนี้ก็จะบอกว่ารถเรามาจากทางไหน มีระบบช่วยเบรกด้วยนะคะสำหรับเวลาเราออกจากช่องจอดนะ เยอะมาก ระบบตรวจจับลมยางก็มี แล้วก็ที่สำคัญสำหรับรุ่นนี้นะคะ เขาเป็นฝาท้าย hands-free ด้วย สามารถใช้เท้าสอดเข้าไปเพื่อเปิดได้ ถ้าเรามีกุญแจอยู่ที่ตัว แล้วก็เป็นระบบไฟฟ้าแบบนี้นะ สะดวกสบายมากๆค่ะ อันนี้จิ๊บก็ชอบ ถามว่าถ้าสมมุติว่ามันสูงเกินไป ประตูท้ายสูงเกินไป เราสามารถปรับตั้งระดับได้ไหม เราสามารถตั้งได้นะคะ แล้วก็ฝาท้ายไฟฟ้าเนี่ยเขายังมีระบบ jam protection ด้วย ก็คือป้องกันการหนีบนั่นเอง พอโดนตัวเรามีแรงต้านนิดนึง เดี๋ยวเขาก็จะขึ้นไปด้านบนนะคะอ่ะแล้วก็ที่พิเศษนะคะสำหรับอันนี้ก็คือเบาะนั่งตอนที่สามเขาจะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าค่ะ อันนี้เดี๋ยวจะทำให้ดูนะคะ แล้วก็แยกกันด้วยนะ ซ้ายขวาอ่ะอันนี้ด้านด้านขวานะอาจจะเอาด้านด้านซ้ายขึ้นอ่ะได้ <laughs> ปรับกันทั้งวันได้เลยค่ะเนาะ อ่ะนะเขาแยกกันนะคะ ระหว่างซ้ายกับขวา ปรับพับเรียบได้เลย แล้วก็มีช่องที่ใช้สำหรับนี่แปลงไฟด้วยนะคะ ด้านข้างสำหรับตอนที่สามก็มีที่วางแก้วให้ลูกค้าเช่นเดียวกัน ให้ดูเนี่ยห้องโดยสารภายในก็คือกว้างมากๆนะคะ กว้างมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่นั่งไปต่างจังหวัดอ่ะก็จะแบบว่าสบายมากอ่ะ เป็น รถอเนกประสงค์ที่น่าใช้งานมาก แล้วจิ๊บก็ชอบมากจริงๆ ไม่เคยขับมาหลายแบรนด์นะ แต่ก็ประทับใจแบรนด์นี้นะ แล้วก็ถ้ามีเงินก็อยากจะเปลี่ยนเป็น Next Gen เหมือนเดิมค่ะอ่ะ ตรงนี้จะเป็นที่เก็บสัมภาระนะคะ แล้วก็เป็นเกี่ยวกับเครื่องมือต่างๆของตัวรถด้วยนะคะสำหรับลูกค้าที่มีของที่ต้องการเก็บให้เป็นระเบียบก็สามารถใส่ด้านนี้ได้ เวลาที่จะเอาปรับในเรื่องของ ยางอะไหล่นะคะ ก็ต้องออกจากด้านในนะคะ เพราะฉะนั้นหายากมากจะบอกว่ารุ่นนี้ตั้งแต่จิ๊บขับมานะ เข้าปีที่หกแล้วยางอะไหล่จิ๊บยังอยู่เลย <laughs> ยังไม่หายไปไหนเลยอ่ะ โอเค อันนี้ก็คือปิดนะคะ แต่ถ้าเมื่อกี้นี้จะเป็นคนแบบเอื้อมไม่ปิดนะ แต่ถ้ามีกุญแจอยู่ที่ตัวใช้ kick sensor ได้นะคะ ใช้เท้าสอดไปนะ อันนี้ก็จะเป็นรุ่นของเขา Titanium Plus นะคะ คันนี้เติมน้ำมันดีเซลนะ ระบบมีเยอะแยะมากมายเลย จิ๊บอาจจะพูดไม่หมด เพราะว่ารายละเอียดของรุ่นนี้เทคโนโลยีการขับขี่ขั้นสูงเขาก็มีมาเยอะมากๆนะคะ ก็เดี๋ยวจิ๊บจะขึ้นเอาไว้ให้ละกัน นะว่ามีอะไรบ้างนะคะสำหรับใครที่สนใจอยากได้รถครอบครัวดีๆ สักคันหนึ่งสเปคออปชั่นดีๆ จัดเต็มนะคะ ก็ลองมาดูที่รุ่นนี้ละกันนะคะ แล้วก็อยากได้เงื่อนไขก็ลองโทรมาหาจิ๊บได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง หก หก สอง หก สี่ ห้า สี่ ค่ะ จิ๊บเชื่อว่าไม่มีของสิ่งไหนในโลกนี้นะคะ ที่ perfect ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่จะมีของอยู่หนึ่งสิ่งค่ะที่เหมาะกับเราที่สุดเหมือนกับอย่างจิ๊บเนี่ยเวลาจิ๊บจะซื้อรถหนึ่งคันเนี่ยจิ๊บก็มีโจทย์แล้วว่าอยากได้อะไรเป็นเรื่องหลักๆ เพราะฉะนั้นลองดูค่ะ ลองเซตดูว่าเราอยากได้อะไรเป็นเรื่องหลักนะ แล้วถ้าคันนี้ตอบโจทย์โทรเข้ามาหาจิ๊บได้เลย เดี๋ยวจิ๊บมีเงื่อนไขดีๆให้กับลูกค้าของจิ๊บทุกคนเลยนะคะ ก่อนจากกันวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง YouTube ให้จิ๊บด้วยนะ แล้วก็เดี๋ยวมาอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้มาตามดูคลิปถัดไปว่าจิ๊บจะนำรุ่นไหนมารีวิวให้ดูกันอีกสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ